สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนนะคะในรายการ Khamouth เล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังคุณนุกนิก
ข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ ใช่ค่ะ คุณมดเมื่อเช้าทานข้าวหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ทานข้าวเช้านะทุกวันอะ
หุย
จริงๆแต่ว่า
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะคุณผู้ชม
คือเป็นคนแบบ อ้าวอะไรอะคือตื่นมาเนี่ยต้องหาอะไรเข้าปากก่อนแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของข้าวแบบ
อ๋อ ที่แบบมาเต็ม
จริงจังอะไม่ใช่แต่ว่าทุกเช้าจะต้องมีของกินนิดๆหน่อยๆใช่ตอนขับรถมาก็ทานไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ทานเป็นแบบ
อื ม ก็จะต้องมีบ้างนะคะ ใช่ อืม
เป็นจานอะ
ไม่ไปเป็นกิจจลักษณะอะไรขนาดนั้นนะคะ
เออใช่ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าการไม่กินข้าวเช้าแต่ก็ยังมาทำงานได้ปกติเขาบอกกันอย่างนี้นะมาตั้งหลายสิบปีแล้วไม่เห็นจะเป็นไรเลย
อืม จริงครึ่งชีวิตละ
<laughs> นั่นคือร่างกายได้นำเอากรดที่เกิดขึ้นมาใช้แทนพลังงานทุกวันค่ะ
เอากรดที่ร่างกายผลิตขึ้น
ถูก
มาใช้เป็นพลังงาน
มาใช้แทนพลังงานความจริงที่เราใช้ทุกวันเนี่ยควรจะใช้พลังงานไง
แต่ที่ใช้กรด
แต่นี่ใช้กรดแทน
อะแล้วกรดนี้จะหมดไหมไหนบอกมาหน่อยกรดนี้หมดไหม
นะ คุณ อ่ะเขาบอกว่าเมื่อร่างกายผลิตกรดออกมาบ่อยๆเนี่ยอายุมากขึ้นเราก็จะเป็นโรคไงตามมาหลายอย่างนะคะ
อืม อ๋อ
ไม่หมดแต่มีโรคเอาปะ
คือมันผิดธรรมชาติมันผิดธรรมชาติแล้วทำไมไม่บอกล่ะฮะ
เอาไหม เออ <laughs> บอกอยู่นี่ไง
เอาเหรอร่างกายก็แบบฉันก็ใช้ปากก็มีความสุข
ค่ะโอเคโดยปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์ก็จะผลิตสารพิษที่อยู่ในร่างกายตลอดเวลาซึ่งเป็นขยะนี่เอง
อืม คือร่างกายผลิตเองเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรมากปะ
ทางกายผลิตเองนะคะ เหมือนรถที่แบบเติมน้ำมันเข้าไปก็จะพ่นควันพิษออกมาอย่างนี้ไง
อ๋อแต่เนี่ยควันที่พ่นออกมาพ่นอยู่ในร่างกายตัวเองเออดีจัง
ภาษาทางการแพทย์เขาเรียกขยะในร่างกายนี้ว่าสารอนุมูลอิสระ
อ๋อไอตัวนี้เอง
เนี่ยคุ้นไหมคุณผู้ชมได้ยินประจำนะ
ได้ยินประจำแต่ไม่เคยรู้ว่ามันขยะ
ไม่เคยดู
เอาเหรอนี่ไม่ดีใช่ไหม
มันไม่ดีนะสารอนุมูลอิสระนะคะหรือว่าออกซิแดนต์นั่นเองนะคะ
เออ
คุณผู้ชมฟังไว้ให้ดีแล้วกันเนาะ
อืม
มันไม่ดีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามันดีนะได้ยินบ่อยๆโอ้ยดีดีดีไม่ใช่นะ
เออ เออคุ้นคุ้นเชียร์สนิทเป็นเพื่อนไม่ดี
คุ้น ก็จะบอกว่าเกิดจากการสันดาปพลังงานของร่างกายที่คายออกมานะคะซึ่งไม่ใช่อุจจาระนะเป็นคนละแบบกันในเรื่องของเหงื่อหรืออะไรต่างๆเนี่ย
เออค่ะ คืออุจจาระไม่ใช่อนุมูลอิสระ
ไม่ใช่
เอออนุมูลอิสระไปอีกแบบหนึ่ง
นะคะนอกจากนี้ร่างกายเนี่ยก็ยังจะเร่งผลิตสารอนุมูลอิสระอีกก็ต่อเมื่อเวลาที่เราเครียดหรือว่าต้องทำงานหนักนะคะหรือว่าใช้สมอืงเนี่ย
เออ อ
นะคะประกอบกับเจอมลภาวะมลพิษเนี่ยขับรถโหนรถเมล์มาทำงานทุกวันเนี่ยเจอควันเจอยิ่งแบบเวลาเรารถเมล์เนี่ยคุณเคยเห็นโฆษณานี้ไหม
ม อืม ไม่คือรถเมล์
จบอ่ะเล่าต่อไม่ได้เลยอ่ะ สมมุติไงอ่ะสมมุติว่าเราแบบ
รถไฟฟ้าอ่ะ
อ่ะรถไฟฟ้าก็ได้อ่ะแต่รถไฟฟ้ามันก็ไม่สูบบุหรี่ไงคุณรถเมล์ส่วนใหญ่คนที่อยู่บน
คุณรู้ป่ะรถไฟฟ้าเครียดกว่าคนรอรถเมล์อีก
ทำไมล่ะ
มันไม่มีที่จะไปอ่ะรถไฟฟ้าเวลาเปิดมาแล้วมันแน่นน่ะคุณเคยเจอป่ะ
ติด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 
แล้วพอมันแน่นเสร็จปุ๊บจังหวะที่เครียดสุดคือจังหวะที่ปิดแล้ววิ่งไปแต่ตรงกลางว่าง
อ่ะ
คำถามคือทำไมไม่เดินเข้าไปอ่ะเราสายแล้วรู้กันบ้างป่ะ ฝากบอกคุณผู้ชมทุกคนที่ขึ้นรถไฟฟ้า
เข้าใจเข้าใจ ใจเย็นๆนะ
เดินเข้าไปข้างในหน่อยป่ะจะเว้นไว้ทำไมอ่ะ
ใจเย็นๆนะ มันเป็นเรื่องแบบว่าความคิด
มันเครียดอะตอนนั้นอนุมูลอิสระผลิตเพียบอะพุ่งตรง
ของส่วนบุคคล ออก
ผลิตอะ
มาช่วงนั้นเลยใช่ไหม
โอ้แบบ ถ้าคุณผู้ชมคนอื่นเห็นถ้าคนแถวนั้นเห็นข้างในจะรู้เลยโอ้โหผลิต
นะ นอกจากจะมาจากความเครียดแบบคุณมดแล้วนะคะ
ค่ะ
การดื่มสุราหรือว่าการสูบบุหรี่นะคะก็ยังจะเป็นตัวสร้างให้เกิดสารพิษนี้มากขึ้นด้วย
อืม อ่า อันนี้แน่นอนมันเหมือนเรารับสารพิษเข้าไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นหนทางนะคะและเวลาสำคัญที่ร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างสารต่อต้านสารอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
นะคะ อืม ค่ะ อ๋อคือกิจวัตรประจำวันเครียดเซ็งไม่ไหวละ
อืม อืม
ผลิตขยะ
นอนไป
ถูกปะแต่ว่าพอตอนนอนหลับเนี่ย
ใช่ อืม
พอเราหลับปุ๊บรถขยะออกมาเก็บไง
<laughs> ถูก
เออ
ใช่ใช่
รถขยะนางออกมาเก็บนะตอนหลับ
<laughs> ออกมาตอนเก็บก็คือแต่ว่าต้องนอนหลับให้เพียงพอนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะกำจัดสารอนุมูลอิสระที่เกิดในตอนกลางวันนะคะได้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการแบบกำจัดของเสียอื่นออกจากร่างกายด้วยนะคะแล้วก็ยังจะไปช่วยอีกช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
เออ อืม ค่ะ อืม คือการนอนนี่ดีขนาดนี้เลยเหรองั้นนอนตลอดดีมะ
ไปนอนเลยไหม
เออเม็ดเลือดแดงฉันจะได้แข็งแร้ง
ไม่ได ไม่ได้
สร้างฮอร์โมนเพศให้แข็งแรงอีกสร้างฮอร์โมนเพศให้ร่างกายสมบูรณ์มีน้ำมีนวลอีก
อืม อืม ใช่ค่ะคุณมดคุณหมอเนี่ยเขาก็บอกว่านะเอาภาพเม็ดเลือดภาพที่ขยายนะ
อ่า
ภาพขยายของเม็ดเลือดแดงอะค่ะมาเป็นของคุณผู้ชายคนหนึ่งอายุ35ปีนะคะ
อ่ะก็กลางคน 35 อ่ะ
เอามาเปรียบเทียบกัน2ภาพนะคะผู้ชายคนนี้ก็เป็นมนุษย์ทำงานทั่วไป
อ่ะ อืม
ขับรถมาทำงาน
เครีย
เครียดนะแล้วก็แบบทำงานหนักทุกสิ่งอย่างพักผ่อนก็ไม่เพียงพอนะคะปรากฏว่าจำนวนเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ยมีลักษณะค่ะที่เป็นก้อนขยุกขยุยคือความจริงนะปกติแล้วเม็ดเลือดแดงของเราจะเป็นทรงกลมนะคะ
ดอ่ะ อืม อ๋อ ล้อดีกว่าอย่าให้เจอผู้ชายคนนี้ว้ายเงี้ย
<laughs> อะไรอะ
ว้ายเม็ดเลือดแดงไม่กลมล้ออายปะ
เออได้ อายแทบจะแผ่นดินหนีอ่ะ
เออเหรอ เขาคงงงอ่ะ
เขาบอกว่าจะเป็นรูปขยุกขยุยไม่เป็นทรงกลมเหมือนทั่วไปนะคะซึ่งเกิดจากความผิดปกตินะคะเนื่องจากสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงนี้เองนะคะ
เออ อืม อ๋ออ้าวแล้วคราวนี้ต้องทำยังไงอ่ะ
ซึ่งจะนำมาเป็นโรคต่างๆมากมายเลยนะคะเขาบอกว่าให้จำไว้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
1. ทานอาหารเช้าแบบราชา
ของแพงเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่กินเต็มที่ไงกินเยอะๆ
กินเต็มที่ค่ะ
อาหารกลางวันเนี่ยพอประมาณนะคะส่วนอาหารเย็นเนี่ยให้กินแบบยาจกขอทานไปเลยก็คือไม่ต้องกินหรือไม่ก็ลดปริมาณลง
นิดนึงกินนิดเดียวกินนิดเดียวพอหลีกเลี่ยงไขมันแล้วก็ของหวานออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมอ
นะคะ ใช่ อย่างน้อยวันละ30ถึง40นาทีนะคะ นะอ๋อแล้วก็แบบจะเป็นช่วยเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตอีก
เฮ้ยอันนี้ดีดีดีอันนี้ดีเขาบอกว่าเวลาออกกำลังกายคุณผู้ชมค่ะ20นาทีแรกเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต
อืม
อีก10นาทีถัดมาเผาผลาญไขมัน
อ๋อภายใน40นาทีนี้ใช่ไหมที่เราออกกำลังกายไป
คราวนี้วิ่งไปเปียงเปียงเปียงพอถึง15นาทีหยุด ไขมันยังไม่ถูกเผาผลาญวิ่งไป15นาทีเหนื่อยพอเลิก
ดีเหรอ
อ้วนเหมือนเดิมจริงๆวิ่งต่อไปหน่อย
นะ อย่างน้อยแล้วกันอะให้จำขึ้นใจอย่างน้อยวันละ40นาที
ทำให้ถึง
ขึ้นไป ทำให้ถึงอย่าเพิ่งหยุด
นะอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
เหนื่อย เหนื่อยก็แบบว่าอย่าเพิ่งหยุดนะ
กำลังจะเผาไขมันละเลิกเงี้ยมันก็เท่านั้นนะใช่ไหม
อ้วนเหมือนเดิมโอเค
ข้อ2แล้วคะ
ข้อ2ก็บอกว่าให้นอนหลับให้เพียงพอนะคะ
หลับดีกว่า ค่ะ
3ก็รับแสงแดดค่ะช่วง8โมงถึง9โมงนะคะจะเป็น UV ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ4เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการหัวเราะขำขันถ้าบ้าได้ก็บ้าไปเลย
คือตื่นมาเจอในกระจกอะขำนะ
<laughs> หน้าตัวเองใช่ไหมหน้าโหลนเกินไป
หน้าตัวเอง ทั้งขำทั้งกลัว
อย่างหลังเยอะกว่า
ละค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้เขาเรียกว่าเคล็ดลับนะคะในการดูแลสุขภาพตัวเองไปแล้วนะมี 4ข้อเท่านั้นเองนะคะพยายามทำให้ได้แล้วก็ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ